สวัสดีครับ วันนี้ มาทำของอร่อยดีกว่านะครับ มี เห็นอย่างนี้ล้างมาแล้วนะครับ ก็ ทำเกี่ยวกับพริกน้ำปลา สูตรผมเองนะครับ เผื่อใครจะเอาไป ไปทำต่อยอดได้ หมายถึงว่าไปทำกินเองนะครับ พริกน้ำปลาเหมือนจะง่ายนะ แต่ว่า ขออนุญาตแกะกระเทียมแป๊บหนึ่ง ก็ สำหรับกระเทียมนี้ พริกน้ำปลาผมจะ มีอยู่สามส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีพริก อ๋อสี่ส่วนประกอบสิ มีพริก มีน้ำปลา มีกระเทียมด้วย นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายนะว่ามันมีข้อดีอะไรยังไงมั่งนะครับ อันแรกเลยคืออร่อยแน่นอน อันที่สองก็คล้ายๆกับมันมีสมุนไพร ทำพริกน้ำปลาก็มีเทคนิคนะครับ โอเค เริ่มต้น กับ กระเทียมก่อน กระเทียมนี่ดีนะครับ เอ่อ เราใส่ในพริกน้ำปลา อันแรกคือเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็มัน ในกระเทียมเนี่ยมีแปปไซซินด้วย แปปไซซินคือสารที่ให้ความเผ็ดนะครับ มันจะ กินแล้วมันอะ <laughs> บอกไม่ถูก ซึ่งกระเทียมเนี่ยเวลา เรากินเข้าไปใช่ไหมครับ มันจะไปช่วยล้างไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วก็พริก ขออธิบายพริกก่อน พริกจริงๆอ่ะผมปกติแล้วจะใช้พริกเขียวนะครับ แต่ว่า บางคนก็ พริกเขียวมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับเหม็นเขียวนิดๆ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ใช้พริกแดงก็ได้นะ แต่พริกแดงอ่ะจะเผ็ดกว่านะครับ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะครับ มันก็เพิ่มความหอมเนาะ อันเนี้ยพอดีคุณแม่นะครับทำ ทำข้าวผัดนะครับ พอทำข้าวผัดเราก็นึกถึง เอ๊ะ ทำพริกน้ำปลาด้วยดีกว่า ก็นะครับ ก็ หันด้านนี้จะเห็นไหมไม่รู้ นะครับ ผมเองปกติจะซอยอย่างนี้นะครับ กระเทียมนี่สำคัญนะครับ ถ้าคน ดีมีข้อดีนะครับ เกี่ยวกับคนที่โดยเฉพาะคนที่กินแล้วไม่ค่อยออกกำลังกายเหมือนผม กระเทียมนี่ช่วยได้นะครับ ไปลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะครับ พริกก็เด็ดก้านออกหน่อย ก็จริงๆปกติแล้วผมจะใช้พริกเขียวเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าพริกแดงเนี่ยเอามาผสมได้นะครับ มันก็ อีกรสชาติหนึ่งอ่ะมันจะเผ็ดขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ลดความเหม็นเขียวลงไปนิดนึง ก็ นะครับ เห็นไหมเอ่ย มีดนี้ ลับไปเมื่อ สองอาทิตย์แล้วมั้งไม่ค่อยได้ลับนะครับ ก็ความคมก็ยังดี แต่ว่า จริงๆชอบใช้คมกว่านี้สักหน่อย แต่ว่าทำเกี่ยวกับพริกน้ำปลาไม่ต้องคมมากก็ได้ ขนาดนี้ก็กำลังใช้ละ เห็นไหม พริกน้ำปลาสูตรนี้กินกับพวก กะเพราก็อร่อยนะครับ แล้วก็ ฝานมะนาวใส่ลงไปสักหน่อยนึงก็ก็ดีนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ผมจะ บีบมะนาวเข้าไปนิดนึงนะครับ มันจะเปรี้ยวๆซ่าๆ จริงๆกับมะนาวเหลือเยอะ บางคนอาจจะใส่ ผงชูรสได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ใส่ <laughs> แล้วก็ ใส่เปลือกมะนาวเป็นแว่นๆลงไปอย่างนี้สัก สามสี่ ชิ้น นะครับ ถ้าคน กินเหล้าช็อตก็จะรู้ว่า มะนาวเนี่ยมันมี มันอร่อยอะ ไม่พูดถึงเหล้าดีกว่านะ เราเป็นคนธรรมะธรรมโม <laughs> แพ้แอลกอฮอล์ครับ สุดท้ายเลยนะครับ เห็นไหม เป็นเครื่องสมุนไพรทั้งนั้นเลย จริงๆถ้าคนชอบนะครับ ใส่ ผักชีลงไปได้ด้วย แต่ว่า เท่านี้พอแล้วแหละ คราวนี้น้ำปลาเลยครับ ไม่จำกัดยี่ห้อนะครับ ใช้อะไรก็ใช้เลย ผม ใช้อันนี้ มี จะหมดขวดอยู่แล้ว ก็เลยเอามาจัดการซะเลย หมดขวดไปเลยนะครับ แจ๋วเลย โอเค เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วพริกน้ำปลา กินกับข้าวผัดนะครับ หรือว่า กินกับข้าวผัด ผัดกะเพรา ผัดพริก work ครับ เนาะ ก็เป็นอะไรที่ผมชอบนะครับ เผื่อใครจะ เอ่อ เอาไปลองทำดู เมนูบ้านๆง่ายๆ เพิ่มรสชาติให้อาหารในบ้านเรานะครับ สวัสดีครับ